มาเดอ้อมากินมักนอดน้ำกันไหนๆๆๆๆไอนนจะเป็นแจวอะเอามาใส่ถ้วยเลยเบิ่งว่ามันจะได้สราย นอยู่ใเอาอยู่ในไปดูจะกินน้ำมันไปเอาอยู่ในห้องไปหลายๆเจ็บสองสี่หกหน่วยป้าพี่เก่งแผล ลูกใครเก่งแท็งน้ำกนให้บักลาดกินน้ำก่อนจิ้มเลยเดี๋ยวเราไปหาน้าไปเอาอันนี้ไปหาน้าไปเอาไปให้น้าเบอ่งให้ไป พูดไปให้นาโอเคมักนอดอืมไม่ใช่แบบ cục này เน่ง yeah. สองสี่หกส้มเกะเกะกนอนมาฮอนี้การอิ่มล้ะเดอ้อกินหมดแค่เท่านี้ขอบใจสำหรับอ่าเอฟซี FC ที่กำลังเบิงเลยกำลังติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้เดอ้อ อย่าลืมกดติดตามให้แด้เนาะมาฮอนนี่กะกินอิ่มแล้วเนาะส้มแห้งรสชาติคือส้มหวานหน,หนิดนึงแล้วกาเราจะเอามะเผ็ออันมะเผ็ดดิบฮะนาะมันบุมีมะเผ็ดป่นเนาะบ่ไดเอเอาออกไปตลาดบ่ไดเออาไปตลาดไปซื้อมันห้อนก็นเลยเอามะเผ็ดดิบ ขอขอบใจสำหรับอันคนที่ติดตามขอบใจหลายๆเด้อบ๊ายบาย